สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คือว่า วันนี้ ทิพย์จะทำ ป่นปลาทูจ้ะ ป่นปลาทูเนาะ สองเวอร์ชันเพิ่นได้ภาษาเพิ่น แต่ว่าทิพย์ใส่พริกอันนี้เด้อพี่น้อง ในตู้เย็นมันมีแค่นี้จ้ะ มีพริกอันนี้เนาะ พริกเขียว พริกเขียว พริกเขียวว่าซั่นเพราะว่ามันเขียวเอิ้นเขียวจ้ะ เพราะว่ามันเขียวเขาเอิ้นพริกเขียวแล้วก็ พริกอันนี้ อันนี้ก็พริกเขียว แล้วก็ เอิ้นตามสีมันนะพี่น้อง พริกจินดา แล้วก็ พริกกะเหรี่ยง เอาเผ็ดบ่เอาเผ็ดจ้ามันกระทะนะฮักนะฮัก หัวพริกหอมกระเทียม โอ้ตายแล้ว แซ่บบ่เนาะพี่น้อง หอมแดง หอมแดงมีอันเดียวจ้ะ แซ่บบ่เนาะบัดนี้ หอมแดงมีหัวเดียวแต่ว่ากระเทียมมีหลายอยู่จ้ะ มันใส่ทดแทนกันได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ย โอ้ยยายแหลม ยายแหลมเรานึกว่าเรามีหอมแดงเราบ่ได้ซื้อมาจ้ะ แซ่บบ่เนาะบัดนี้ เกาหัวแป๊บ เกาหัวแป๊บนะจ๊ะ ยายแหลมบ่ได้ซื้อหอมแดงมาพี่น้อง ไปขอหอมแดงบ้านไผได้เลยฮึ ถ้ามันอยู่บ้านเฮาทิพย่างไปขอบ้านข้างๆแล้วนี่ จะสิไปขอใส่เนาะว่ามีหัวเดียวอีหลีพี่น้อง คนแม่ยายแหลมแซ่บบ่เนาะ อุ้ยมีหอมหอมหอมหัวเดียวอีหลีจ้ะ บ่ได้เว้าเล่น ของแท้จ้ะ แม่ยายแหลมทำไมเจ้าไม่ซื้อหอมมาล่ะคะ เอาไงดีล่ะทีนี้ เดี๋ยวไปซื้ออีกก็เพราะกระเทินเนาะ เจ๊แหลม ออกไปบ่ได้แล้วจ้าเพราะว่าเมื่อกี้ตลาดนัดอยู่ห่างจากบ้านประมาณ3 กิโลกว่าๆนี่ล่ะจ้ะ3 กิโลกว่าๆกว่าๆบ่ไปแล้วจ้ะใส่ส่ำนี้ละของมันสิแซ่บบ่จำเป็นต้องปรุงหลาย หาแต่ เครื่องเคียงอะไรเยอะแยะมากมาย ของมันจะอร่อยแล้วไม่จำเป็นต้องมีหอมเยอะหรอก เปล่า กลับไปว่าได้แล้วจ้ะ เรามาไกลเหลือเกินเนาะ3 กิโลกว่าพุ่นนี่พี่น้อง นั่งไปตลาดตั้ง3 โมงครึ่งจ้ะ นั่งเพิ่งได้กลับบ้านนั่งสิกลับไปอีกบ่ได้เพราะว่า ถ้ากลับไปอีกนี่คือแบบ เลยเวลาประกอบอาหารแล้วเนาะเชฟตรงๆเวลาได้จ้ะ เพราะว่า ลูกค้าเชฟนี่กินอาหารแบบตรงเวลาเป๊ะ หมายถึงพ่อทิพย์นะจ๊ะ 5 โมงกว่าแล้วมานั่งกินข้าวแล้ว ฉะนั้นเชฟต้องทำป่นปลาทูแบบใส่หอมแดงหัวเดียวจ้ะ นี่ถังขยะอยู่ตรงนี้ ทรงคือแบบมาเฮ็ดดูบ่จ้ะ หลงมุมถังขยะ ถังขยะอยู่นี่ย่างไปพุ่นแม่แลม ขำๆเนาะพี่น้องเนาะ สะออนสะออนสะออนนางลืม อ๋อ เคยกินบ่ล่ะ แก๊สคือเป็นตะเบิดแท้จ้ะ นี่ที่คั่วใส่กันเด้อจ้ะ คั่วใส่ด้วยกันเนาะ คั่วใส่ด้วยกัน <laughs> คั่วใส่นำกัน หลายเวอร์ชันซะเหลือเกิน แล้วก็บัดนี้เราสิไปอันนี้เด้อพี่น้อง เฮาคั่วไปพร้อมแล้วเราก็สิลวกผักไปพร้อมจ้ะ ผักของเราก็สิมี <laughs> เว้าภาษาอีสานค่อยม่วนเนาะ เรียนรู้ภาษาอีสานทุกคน นี่ผักเฮา ผักกูดจ้ะ ผักกูด ผักกูด แล้วก็นี่ ผักอันนี้ที่ก็ซื้อมาเด้ หลายๆคนอาจจะกินบ่เป็นเนาะจ้ะ เบิ่งในจอคือยอดผักบุ้งเลย แต่ว่าบ่แม่นจ้ะ ผักปัง ผักปัง ปัง ผักปังพี่น้อง แล้วก็อันนี้ชะอมนางก็ซื้อมานะ เพราะว่ายอดนางสวยมาก นั่นน่ะ ชะอม มื้อนั้นนางเอามาใส่อันแกงหน่อไม้ไปแล้วจ้ะ แล้วก็มีอันนี้กินเป็นบ่ เนี่ยทุกคน บักน้ำเต้า ได้มาสามหน่วยจ้ะ ชั่วโมงนี้โชว์ผัก แต่ว่าหอม ย่างไปขอบ้านพี่น้องเลยบ่จ้ะ ใกล้ๆกันย่างไปขอแล้วเนาะ แม่ยายแหลมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะล้างผักแล้วก็มาลวกนะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้ เป็นถั่วฝักยาว เป็นถั่วฝักยาวค่ะทุกคน แล้วก็เอามาให้ทุกคนดูก่อน ผลไม้ของทิพย์ก็จะมีกล้วยนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็กล้วย แล้วก็ของเด็กๆวันนี้ก็จะมี เมนูของเด็กก็จะมี ต้มจืดเต้าหู้นะคะ ต้มจืดเต้าหู้ เต้าหู้ ผักกาดขาวเต้าหู้ผักกาดขาวค่ะหมูสับหมูสับหมูเด้ง เดี๋ยวค่อยทำเด็กกินทีหลังผู้ใหญ่ทำก่อน ผู้ใหญ่เกิดก่อน เดี๋ยวเราไปล้างผักกันค่ะ เดี๋ยวล้างผักกันนะคะทุกคน ล้างผักล้างผัก ยอดงามมากเลยนะเนี่ย เป็นชิ้น เอาไปลวกค่ะ ต้องหาวิธี หามุมแบบตั้งกล้องใหม่ก่อนนะทุกคน อันนี้มันไม่เห็น ขั้นตอน ทำเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ไปค่ะทุกคนนี่เราได้ผักแล้วล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปลวกกันค่ะ ทุกคน อันนี้คือได้ที่แล้วนะคะ ทำยังไง <laughs> ลำบากเนาะพี่น้องไม่งั้นแหละแม่ ทำอะไรก็ดูกึกกึกกักกัก ใส่ถุงมือทุกคน แกงปลาทูจ้ะ ทำยังไงเนาะ ทำยังไงทุกคน ก้างบ่เอาเด้อจ้า ก้างบ่เอาเด้อ มันกินบ่ได้ ก้าง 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 โอเคค่ะทุกคน ผักลวกน้ำพริกเสร็จแล้ว เหลือแค่จัดจานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอาหารเด็ก อาหารเด็กก็คือวันนี้ต้มจืดผักกาดขาวนะคะ ต้มเต้าหู้ผักกาดขาว ใส่แครอทนิดนึง นี่นะคะ นิ้ว นั่นแหละ ง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์ทิพย์เอง วันนี้วันหยุดค่ะ ไม่ต้องออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกก็จ่ายนู่นนี่ อยู่ที่บ้านประหยัด ประหยัด ดูหนัง วันพักผ่อนของเด็กก็คืออาทิตย์หน้าก็ปิดเทอมแล้ว ฉะนั้นแม่ก็จะมีเพื่อนอยู่ แล้วก็มีเวลาเล่นเหมือนกัน คือไม่ได้ขับรถนั่นเองนะคะ ประมาณนี้แหละ ชีวิตง่ายๆ เตรียมผักก่อน เพราะว่าตั้งน้ำไว้พักหนึ่งละ <laughs> เธอทำไหม หาอะไรกินคะ ช่วยแม่ <laughs> ช่วยแม่ทำไหมอะ ต้มจืดทำเองไหม
ทำไม่เป็นก็ต้องกลัว
ทำบ่เป็นว่าซั่นพี่น้อง ได้กินบ่น้อ ลูกสาวยายแหลม นี่นะคะ อันนี้คือเต้าหู้หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีหมู ใส่ผักแล้วนะ คัน ยุงกัด ยุงกัด พอเดือดได้ที่แล้ว ทิพย์ก็จะใส่เต้าหู้ลงไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน ก็คือเต็มหม้อนั่นแหละ เรียบร้อยค่ะทุกคน พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักใส่ชามนะคะ โอเคค่ะทุกคน ได้แล้วจ้า อู้ ร้อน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  โอเคค่ะทุกคน อาหารของทิพย์ทำวันนี้เรียบร้อยนะคะ ก็ผักลวกแล้วก็ป่นปลาทู แล้วก็ต้มจืดนะคะ มันก็จะเป็นไก่ทอด เป็นข้าวเหนียวมะม่วง เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะทุกคน กับข้าวเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ กับข้าวบ้านๆ ง่ายๆ ทำง่ายๆ อร่อยๆ สไตล์ชะแล่มนะคะ น้ำพริกผักลวกแล้วก็ต้มจืดไก่ทอดด้วยข้าวเหนียวมะม่วงเรียบร้อยค่ะ ทั้งทำเองแล้วก็ได้มาจากตลาดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย